สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า There is no game นะฮะ นี่มันไม่มีเกม อ่ะอาจจะสงสัยนะฮะว่ามันไม่มีเกมแล้วจะเล่นยังไงนะครับ นี่หน้าเมนูก็กวนแล้วนะ แล้วผมควรจะคลิกอันไหนเนี่ย อันแรกก็บอกว่าไม่มีเกม อันนี้คือทางนี้ ทางนี้เหรอ เอาออกเกมหรือไม่ ออก อย่ากลับมา <laughs> มีน็อตอยู่สี่ตัว กดไม่ได้
ใครมาเคาะอะไรเนี่ย
เอา
เฮ้ย มีคนอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เอา
บทอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อืมอืม
อ๋อต้องเปิดตัวใหม่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลืม ลืม title
อืม
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
อ๋อ ไม่ต้องเปิด เปิดให้เอง นี่ไม่มีเกมนะฮะ
สวัสดีทุกคนครับ นี่คือโปรแกรมในการพูด
อ่ะฮะ
อ่า มีข่าวร้ายที่จะบอกคุณนะครับ คือจริงๆแล้วที่นี่ไม่มีเกม คือตอนนี้เราประสบปัญหาเรื่องการเงินปัญหานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยผมว่าคุณจะเข้าใจนะครับ
แล้ว
แต่คุณยังสามารถดูทีวีได้นะครับ ออกไปข้างนอก อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้
จะไม่ให้เล่นเหรอ
คือมันไม่มีเกมครับ มีแค่คุณกับผมนี่แหละ เออ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่า refund แล้วกันนะครับ ผมไม่มีเงิน
<laughs>
คุณรู้ไหมครับ คนที่สร้างเกมนี้มาเนี่ยเขาต้องกินต้องใช้ เขามีลูกสิบสองคน
อือหือตีหน้าเศร้า
เขามีภรรยา เขาก็ป่วยด้วย
อือหือ
และท้ายที่สุดเนี่ยเขาเจอกับบางคน
ชีวิต อัตคัดขนาดนั้น
ก็ระวังด้วยครับ
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
ยังยังแขวนอยู่ใช่ไหม
อะไร
คือมันแขวนอยู่ครับ
อ๋อ เชือกกับโซ่ไม่เหมือนกัน
โอเค มันสนุกมากเลยนะครับ แต่ว่าผมต้องไปละ
ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อ คลิกได้
คุณออกไปเลยก็ได้นะครับ ที่นี่มันไม่มีอะไรทำแล้วแหละ
อ้าวอ้าว
ป้ายผม
เออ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 
หยุดเดี๋ยวนี้เลยคุณจะทำมันพังแล้วเนี่ย
อ๋อปิงปอง
คุณไม่รู้หรอกว่ามันต้องใช้เครื่องจักรแค่ไหนทำป้ายนี้ขึ้นมากว่ามันจะติดมาเป็นอย่างนี้เนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้เกมนี้เคยเล่น ทำไมมันพูดมากจังเฮ้ย
เอาดึงขึ้นไปดีกว่า
อ๋อ ต้องทำป้ายให้พังใช่ไหม
ดึงขึ้นมา โซ่ติดอีกโอ้เอาเลยเอาเลยอ๋อสนุกเลย
อ่าฮะ
ผมยอมแล้ว คุณมันคนมือบอลนี่เอง
อ๋อต้องพังให้หมดนะฮะ
Game of the Year ปีนี้เลย คุณเคยเล่นเกมอะไรมาบ้าง ปิงปองเหรอ
ไม่ออกอะ
ผมไปละ
เออ ไปเลย ไปจริงใช่ไหม ขอบคุณมาก อีกนิดนึง เรียบร้อย ยังไงต่อ
อ่ะเก่งมากเลยคุณผมตบมือให้แบบดิจิตอลเลย
มีตบมือให้ด้วย
คุณได้พังป้าย title ของผมไปหมดแล้ว
เอ้า
เอาละไหนๆมันก็จะมาถึงนี้แล้ว งั้นจัดอะไรที่มันแบบทนๆหน่อยดีกว่า
โอ้โห ทีนี้ตอกแน่นกว่าเดิม เอาป้ายล่วง เชือกขาด
เออมันอาจจะหนักนิดนึง
ด้านซ้ายเป็นโซ่ ด้านขวาเป็นเชือก
คุณช่วยหยุดยุ่งกับ title ผมได้ไหมคราวนี้
ตัดได้ไหม เอาอะไรตัดอ่ะ
คุณช่วยหยุดเคาะสักทีได้ไหมมันน่ารำคาญมากเลย ผมไม่สามารถปิดโปรแกรมด้วยตัวเองได้
<laughs> ก็ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
คุณต้องออกเองนะ
ใบ้หน่อยดิเอาดูงี้ได้ไหม ไม่มีคำใบ้อือหือ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
โอเคโอเคผมเข้าใจละคุณอยากจะเล่นเกมใช่ไหมได้เลย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
อ่ะเราจะเล่นเกมกันนะ อืม โรชโบ
เกมอะไรไม่รู้จัก
เราจะต้องสนุกแน่นอน Come on มาเล่นกันต่อสิ
อ๋อเป่ายิงฉุบไปชนะก่อนเหรอ เขาออกก้อนหินเมื่อกี้ ผมต้องออกกระดาษใช่หรือเปล่า
เออผมสาบานผมไม่ได้โกงนี่กันไกลผม
อ๋อดึงออกมาเลย
เอาจริงเหรอเนี่ย
ตัดแล้วนะ
คุณขี้โกงนี่
เออ <laughs> นึกว่าต้องชนะก่อนเอายังมีอีก
โอ้ ถุงลมนิรภัย
อ่าล่วงมาอันนึงฮะอะไรเนี่ย
ดีที่ยังไม่ล่วง
เคาะอ๋อเคาะเรื่อยๆเคาะเรื่อย
ผมมีของไว้ปกป้องเกมผมเออไม่ใช่เกม
ๆเคาะไม่ได้
มันไม่มีเกมที่นี่แล้ว
เฮ้ยมีปุ่มมีปุ่ม
หยุดได้แล้วคุณ
มีปุ่มปุ่มปิดเสียงหยุดไปเลย เอ้ยมีมีเมาส์มาเอง
คุณบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย
<laughs> ไม่ให้พูด ไม่ให้พูด เฮ้ยแย่งเมาส์หรือเปล่าแย่ง cursor หรือเปล่าเอา cursor มานี่ อืออือยังไงอะจิ้มลูกโป่งเหรออืมนี่ อ๋อเป็นไขควงให้เราอันนี้ใช่ไหม
นี่คุณล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ลักษณะเหมือนไขควงนะฮะ
ดูสิคุณทำอะไรไปป้ายผมป้ายใหม่
เอานี้หยิบมาได้ไหม หยิบไม่ได้ครับ
คุณพังทุกอย่างไป
ต้องรอต้องรอ
ออกไปเล่นเกมอื่นซะ
พูดอย่างเยอะอ้าว เรียบร้อย
บอกว่าให้กลับไปที่หน้าไตเติ้ล
ไม่อะ
นี่คุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยคุณ
ไม่กลับไม่กลับ เอาเมาส์ไปที่อื่นได้ไหม มีอะไรอยู่ข้างใน
เดี๋ยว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 
ปุ่มโอ้โห เอ่อ อ๋อนี่กุญแจ ไขเหรอ
เจอกุญแจได้ไงเนี่ย
ก็อยู่ใต้พรมนี่ไง
อ๋อช่างมันเถอะแต่ว่านี่ไม่ใช่กุญแจที่เปิดประตูนี้แย่หน่อยนะ
อ้าว อ๋อ
เห็นไหมผมบอกแล้วมันใส่ไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
โอ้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 
<laughs> เป็นหมาเองก็ได้
ผมอาบน้ำอยู่
ลากมาได้ไหมอ๋อได้ นี่ไง มันน่าจะเป็นกุญแจอันไหนสักอันหนึ่ง
อะไรมาอยู่ใต้ประตูเนี่ย
อ๋อ
ผมไม่เข้าใจว่าคุณทำอะไรอยู่นะ คุณก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมให้เดานะ
ดึงเหรอ มันต้องทำให้กุญแจร่วงลงมาก่อน อ๋อ
เอ้ากุญแจไปไหนแล้ว
นี่ไงโอ้
หยุดเลยนะคุณ
ได้แล้วเข้าบ้านแล้วนะ
อย่าเปิดประตู โธ่คุณนี่มันดื้อด้านชะมัดเลย
เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ยครับโอ้โหตู้เซฟ
อ่ะทีนี้จะใจร่มๆได้ยังคุณ อย่าแม้แต่จะคิดที่จะเปิดนะมันล็อกไว้แน่นหนามากขอบอกเลย
เฮ้ย กว่าจะได้เล่นเกม หือ อะไร มีฟันเฟือง
มันไม่ work หรอกบอกแล้วไง
ต้องใส่ฟันเฟืองเข้าไปก่อนแน่เลย ฟันเฟืองอยู่ไหน มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ่อแพะ อ้อนี่ไง เอามา หยิบยังไงอะ ตัดเชือกได้ไหม ขายอ๋อขายก่อน
คุณนี่มันช่างทำลายจริงๆเลย
เออได้มาแล้ว เอาไปเลยอันหนึ่ง
ได้เวลากลับบ้านแล้วไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอก
อีกอันหนึ่ง
เลิกเลื่อนหน้าจอสักทีได้ไหมผมปวดหัวหมดแล้วเนี่ยโปรแกรมมันไม่ชอบแบบนี้นะ
เอา ก็จะหยิบของละเฮ้ย
โดยเฉพาะการเลื่อนเร็วๆ
ไม่ให้เลื่อนได้ไง เลื่อนจอแบบเร็วๆโอเคโอเค
จุดเลื่อนจอเร็วๆสักทีได้ไหมครับ แรมมันจะไม่พอแล้วเนี่ย
ก็จะหาหาฟันเฟืองอ่ะอ๋อนี่ไง
เห็นไหมเตือนแล้วเนี่ย
เกมพังได้ฟันเฟืองมาอีกอันหนึ่ง เรียบร้อย
บ้าจริงผมไม่มีอะไรเหลือไว้ใช้แล้วเนี่ย
พอแล้วนะไม่ต้องอะไรมาปิดแล้วนะ
แย่หน่อยนะผมไม่มีทางเลือกละ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้กดนะเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาด้านนี้ดิเฮ้ย loading
โปรแกรม loading แย่หน่อยนะคุณไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้เลย
กดไม่ได้เหรอ
ผมหัวเสียมากตอนนี้ ตอนนี้โปรแกรมกำลังโหลดอยู่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยหยุดมันไม่ได้ด้วย
มันต้องมีสิมันต้องมีที่กดได้สิ ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
จริงๆคุณก็เก่งนะทำให้ผมหัวร้อนได้ เห็นไหมมันโหลดนานนะเนี่ย เออโปรแกรมหยุด
หืม เอ้า
โอ้ปุ่มโหลดมันถอยหลังใช่ไหมตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
น่าจะมีอะไร error ในโปรแกรมแน่เลย
เอ้า อุตส่าห์โหลดมาต้องครึ่งหนึ่งอ๋อเอียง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 มาทางนี้
อ่าเกม crash แล้ว อย่าจับมันอย่าจับกระดาษผม
เอามานี่
ผมหมายถึงแถบบาร์นี้
ควรจริงๆเลยเอามานี่ กว่าจะได้ หืม สี่หนึ่ง
โปรแกรมกำลังจะปิดตัวในอัตโนมัติเพราะว่ามันพังแล้ว
สี่แปดหนึ่งห้าหนึ่งหกสองสามสี่สองต้องจำไหมเนี่ย
จะปิดแล้วนะ
สี่แปดหนึ่งห้าหนึ่งหก เกมอะไรกัน
นี่เป็นเสียงจากจิตสำนึกของคุณกำลังพูดอยู่
กระรอกบินได้
คุณต้อง restart เครื่องเดี๋ยวนี้
มันมีระบบนี้ด้วยเหรอ
นี่ไม่ใช่โปรแกรมหลอกๆนะ ผมสาบานได้เลย
อ่ะฮะ
แล้วก็อย่าไปเปิดโฟลเดอร์ที่มีลูกกุญแจอยู่ตรงนั้นเป็นอันขาด ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเสียงจากจิตใต้สำนึกคุณเอง
รูปภาพ อะไร น้ำบวกดวงจันทร์เท่ากับต้นไม้ มีของไหม หาถั่วมาให้เจ้ากระรอกกินนะฮะ จากรูปภาพนี้ เอาน้ำมาบวกแสงอาทิตย์เท่ากับต้นไม้ แสดงว่าต้องปรับเวลาให้เป็นเช้าก่อนหรือเปล่า แต่เราไม่มี password ต้องหา password ก่อน อ๋อ ต้องคว่ำก่อนใช่ไหม นี่ไง ได้มาแล้ว แล้วก็มาเปิดอันนี้ อ่า แล้วก็จะมี อ่า password ให้หาสิ่งแปลกๆที่อยู่ในภาพ ไอ ดี card แล้วก็เบอร์ประจำนะฮะ เบอร์โปรดของฉัน Miss Tokyo private number มันอยู่ในภาพนี้ใช่ไหม อะไรที่มันอยู่แปลกๆในภาพนี้ นี่ไงเลขสอง มีเลขสองอันหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งนี่หรอ เล่นยังไงอ่ะ อ๋อ นี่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 อ่ะฮะ แล้ว เออ
ไม่นะแต้มสูงสุดกำลังจะถูกทำลาย
ใช่ แล้วแกไม่หยุดซะก่อนนะ เออ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน
โอ้โห ขี้โกงอ่ะ ขี้โกง อ๋อ อ๋อ นี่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  <laughs> เออ ดีขอบคุณมาก เออ
ไอ้ขี้โกง
เอ้า ก็ทำเองแล้วมาโทษคนอื่น อ๋อ นี่ไง เบอร์ห้าสิบสามจริงด้วย ห้าสิบสาม เดี๋ยวดูก่อน รวมแล้วก็คือ สองหนึ่งห้าสาม สองร้อย มันเกินนี่ สองหนึ่งห้าสาม สองศูนย์ ถูกไหม ไม่ถูก ไม่ถูกครับ แต่น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละ สองหนึ่ง คืออันแรกใช่ไหม แล้วก็ เบอร์โปรดก็คือ ห้าสาม เมื่อกี้ ห้าสาม มิสโตเกียว private number ก็คือ สองร้อย หรือว่ามันด้านอื่น ไม่ใช่ อ๋อ หรือว่า สอง อันเดียว สอง ห้า สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สอง ห้า สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ โอ
คุณรู้รหัสลับของผมแล้ว
้ กว่าจะได้
แต่ว่าคุณจะทำอะไรกับระบบการตั้งเวลาล่ะ
ทำไงให้เป็นพีเอ็มนี่ไง เช้าสักที
หวังว่าคุณจะไม่ทำอะไรพังนะ
เสร็จแล้ว ต้นไม้มายัง โตยัง โตยัง โอ้โห กว่าจะได้ ขอเม็ดถั่วหน่อยครับ ขอบคุณมาก กระรอกแกเอาไปกินไป อ๋อ นี่ไง <laughs> โอเค เอาไป ขอบคุณมากกุญแจ ล็อก ปลดล็อกอันนี้ใช่ไหม
โชคดีนะที่กุญแจมันใหญ่เกินไป
กุญแจใหญ่เกินไป
ไม่มีทางที่จะย่อส่วนมันได้หรอก
อ้าว
เฮ้ยจนได้
อ๋อ วินซิป <laughs> บีบไฟเล็กลงอ่ะอีก เออ ขอบคุณ ขอบคุณ กว่าจะได้
ไม่นะคุณห้ามเปิดโฟลเดอร์นั้นคุณล้ำเส้นเกินไปแล้วห้ามเปิดโปรแกรมขึ้นมานะนี่มันไม่ได้อยู่ในแผน
เออ อ่ะฮะ
จริงๆคุณควรจะออกไปตั้งนานแล้ว
เออเออเออ เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาไปไหน
ผมเตือนคุณแล้วนะ
เอามานี่ กดแล้วนะเมื่อกี้ กด มันไม่หยุด อืม
ไม่
โหลดไป
คุณทำอะไรไปนี่คุณรู้ตัวหรือเปล่า
เออ
คุณได้เปิดโปรแกรมหลอกขึ้นมา ซึ่งมันอยู่ในระบบปฏิบัติการหลอกๆนี้ มันเป็นไปไม่ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
อืม จบแล้วใช่ไหม chapter หนึ่ง อันนี้น่าจะ chapter สองแล้วนะฮะ โอ้โห เกม อ่ะ chapter หนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาต่อ chapter ที่สองแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ